ทำไมไม้กันสั่น Moza Mini MX ถึง เชื่อมต่อกับมือถือไม่ได้ มีวิธีแก้และวิธีแนะนำนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องพรชัยสตอรี่ คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีแก้ ไม้กันสั่นที่เชื่อมต่อกับมือถือไม่ได้นะครับ พอดีได้สั่งซื้อไม้ กันสั่นมือถือยี่ห้อ Moza Mini MX นะครับ จาก Shopee พอนำมาใช้ครั้งแรกนี้ก็เป็นปัญหาครับก็คือมันจะเชื่อมต่อกับมือถือไม่ได้นะครับ จึงได้หาวิธีในการเชื่อมต่อโดยการ ดูคลิปจากเมืองนอกนะครับ เพื่อที่จะได้แก้ปัญหาในการเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ เพราะเท่าที่ดูในข้อมูลของในเมืองไทยแล้วก็ไม่มีที่ไหนบอกนะครับว่าให้ทำแบบไหน ประเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะครับ อันนี้ที่ทำนี่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ชำนาญนะครับ พอทำได้ก็เลยมาบอกให้เพื่อนๆได้ มีความรู้กันบ้างนะครับ เพื่อมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับ จริงแล้วขอออกตัวก่อนว่าความรู้ด้านนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับเจ้า Moza Mini MX เป็นไม้กันสั่นมือถือนะครับ แบบสามแกนนะครับ เขาบอกว่าสำหรับ Android แล้วก็ iOS นะครับ เขาบอกว่าเป็นไม้กันสั่นที่แก้ทุกข้อจำกัดของการใช้กิมบอล กับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นเลยนะครับ เช่นปัญหาการต่อไมค์ไม่ได้ เพราะช่องเสียบไมค์ติดแกนมอเตอร์ หรือปัญหาการถ่ายภาพ และมีอุปกรณ์กิมบอลติดไปในภาพด้วย เขาบอกว่าด้วยความ ฉลาด ของ Moza Mini MX นี้ โดยเบี่ยงแกนมอเตอร์ไปไว้ด้านข้าง ทำให้ไม่เกิดปัญหาถ่ายติดตัวกิมบอลไปด้วยนะครับ รวมถึง holder ที่ยึดเฉพาะขอบข้างไม่ต้องดันไปถึงติดกับมอเตอร์เหมือนรุ่นแรกๆ ทำไมไม่มีปัญหาการต่อไมค์นะครับ และที่สำคัญนะครับ Moza Mini MX ยังสามารถเล่นได้ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนรวมถึงมีขนาดเล็กอีกด้วยนะครับ Moza Mini MX นี้เรียกว่าครบครันที่สุดในบรรดากิมบอลที่มีในปัจจุบันเลยนะครับ ส่วนโหมดการใช้งานและปุ่มต่างๆ ก็ครบครัน Joystick และก็ Zoom นะครับ เป็นปุ่ม Zoom เรียกว่าหาจุดบกพร่องไม่ได้เลยทีเดียว และที่ที่สุดของกิมบอลรุ่นนี้ก็คือความอึดของแบตเตอรี่ เขาบอกว่าอึดมากถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ลองใช้นะครับ ถ้าจะให้ใช้ได้นานๆ คือเขาบอกว่าต้องตั้ง balance มือถือให้ตรงพอดีเป๊ะเลยนะครับ พอได้สั่งเจ้า Mini MX ตัวนี้มาแล้วเราก็จะมาเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ มันก็เชื่อมต่อไม่ได้นะครับ เราก็เลยต้องหาวิธีในการเชื่อมต่อก็จะมีดังนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูเลยนะครับ ออกตัวก่อนนะครับว่ารีวิวเรื่องพวกนี้ไม่เก่งนะครับ ที่ซื้อมาก็ซื้อในราคา สองพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะอยู่ใน สองพัน นิดๆแล้วนะครับ อย่างแรกคือจะต้องดาวน์โหลดแอปของ Moza Genius ก่อนนะครับ เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็แล้วอย่าลืมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ แล้วให้ดาวน์โหลด Firmware เพื่อเริ่มทำการอัปเกรดเลยนะครับ เข้าสู่โหมดการอัปเกรด Firmware นะครับ ให้กดปุ่ม Zoom เข้า แล้วกดปุ่ม power หรือปุ่มเปิดปิดนะครับ พร้อมกันนะครับ ไฟสีน้ำเงินก็จะกระพริบนะครับ คราวนี้ก็ได้ถึงขั้นตอนการอัปเกรด Firmware แล้วนะครับ ให้เปิดแอป Moza นะครับ ในมือถือนะครับ แล้วก็คลิกที่ไอคอนบลูทูธให้เชื่อมต่อนะครับ เลือกอุปกรณ์นะครับ เพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์แล้วคลิกไอคอนเพื่ออัปเกรด คลิกยืนยันเพื่ออัปเกรดนะครับ อย่าออกจากแอปนะครับ หรือปิดเครื่องมือถือนะครับ ในขณะที่กำลังอัพอยู่นะครับ รอให้เสร็จก่อน แล้วก็ค่อย แล้วก็อัปเกรด Firmware แล้วรีสตาร์ทไม้กันสั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เท่านี้ก็สามารถใช้ไม้กันสั่นของเราได้แล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ ครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ขอให้มีความสุขในการเชื่อมต่อกับไม้กิมบอลนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ